เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะขึ้น rank Grand หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ที่ผมเคยบอกว่าผมจะมาทำคลิปแนวลง สองหนึ่ง สองสี่ แล้วก็ลงไปแล้วไม่ใช้ปืนภารกิจไม่ใช้ปืนเลยทั้งเกมอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้เร็วๆนี้นะครับทุกคน ส่วนตอนนี้เราก็ตัดภาพมาในเกมนะครับ ผม top board นะครับทุกคน แล้วก็ตานี้เจอที่ตึงด้วยนะ ผมมาเล่นแบบตอนตีสี่นะครับทุกคน โอเค บอกเลยว่าเจอตึงมากเล่นตอนตีสี่นะครับ ผมเปิดมาลายเครื่องบินนะครับทุกคนตอนนี้ผมเจอตึงนะ ผมต้องรีบคิวแล้วรีบเล่นรีบไปนะครับ ผมตัดสินใจลงพีคนะครับทุกคนนะเรื่องจากแบบว่าคนเยอะ ถ้าเราไล่ปาดแล้วเราจะได้คิว เราจะได้ไปนั่งแคมป์ในทันทีนะครับ แถมก็ได้คลิปดีๆ ไปฝากทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนผมต้องรีบเล่นนะครับ ผมก็เลยลงมาตรงกล่องนะครับ จะได้ปืนแล้วฝั่งตรง ผมจะได้ปืนดีๆ ของดีๆก่อนเขานะครับ ทุกคน ผมชอบลงตรงนี้ประจำนะครับ แล้วผมก็มาเปิดกล่องแล้วตัวนี้เห็นไหมทุกคนยังอยู่บนฟ้าอยู่เลย โอ้ในโอ้โหกล่องเหลืองถ้ามีสามร้อยนี่ได้เกาะสามเลยนะเสียดาย มันเสี่ยงไปหรือเปล่าทุกคน เราถอยกันดีไหมหรือจะงัดดี ผมตัดสินใจไม่ถูกแต่มันเยอะจัดเลย ผมมีแค่ของแค่นี้ผมไม่ค่อยกล้าไปสู้เท่าไหร่นะครับทุกคน เออ ขอฟาร์มของก่อนแล้วกันขอของดีๆ อีกสักนิดนึงเดี๋ยวไปสู้แน่นอนไม่ต้องห่วง โอเคได้เหรียญมาหนึ่งร้อยขออีกขออีกสองร้อย อือหือไม่มีเว้ย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราลงไปฟาร์มข้างล่างต่อเลยละกันนะครับ ผมขอเปิดเสียงก่อนละกัน เสียงมันเบามากเลยตอนเนี้ย โอ้โห ได้สวยได้ชิปมาอีกอันหนึ่งโอเค อัพถึงเวลสองแล้วทุกเอ้ยเดี๋ยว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 มีคนมีคน มีคนกระโดดลงมาอย่างนี้สวยลากหัวแตกไปหนึ่งทุกคน อีกตัวหนึ่งยิงไป มันนอนทุกคนซ้ำเพื่อนมันก่อนละกัน โอ้โห แล้วผมก็รอมันโคตรนานเลยนะทุกคน มันไม่กล้าโผล่เลย ผมล่อมันขนาดนี้มันยังไม่สนใจเลยดูดิเนี่ยเออ ผม ผมนั่งอยู่ตรงนี้ดูดิ นั่งโคตรนานปรับเสียงจนเสร็จแล้วก็มันก็ยังไม่ออกมา ผมว่าเราขึ้นไปตามหามันเลยดีกว่าอย่างเงี้ยเออ วัยรุ่นฟาร์มของขนาดนี้ยังไม่โผล่ออกมายิงอีกเหรอฮัลโหล เฮ้ย ไม่ใจเลยอะพวกขึ้นไปหาเลยละกันยังนอนอยู่ที่เดิมอยู่ไหมเนี่ยฮึ ผมว่าไม่น่านอนอยู่ที่เดิม ถ้านอนอยู่ที่เดิม ผมว่าไม่ใช่แล้วนี่ไงว่าละ หายไปไหนวะเฮ้ย มันวิ่งลงล่างเหรอ เออ ผมไปแล้วเสียเวลากับมันไปไล่คิวดีกว่า ขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแดงเดี๋ยวอ้าหัวแตกโอ้ยไม่แตกเออสวยได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ยิงไปซ้ำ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  ไหนมีอีกหรือเปล่าบนบ้านสองชั้นมีอีกไหมแต่ได้ยินเสียงเท้าผมได้ยินเสียงเท้าทุกคนนี่ไงเจอแล้วตัวปาดหัวดาวโอ้ยไม่ดาว ยิงไปสวยดาวดาวแล้วเราก็ซ้ำเลยนะครับชิวๆบอกเลยปั๊มยาก่อนแล้วก็ลงไปอัพก่อนแล้วเราก็ไปยาวเลยนะครับอัพก่อแป๊บโอ้โห ชิวๆนะครับทุกคนค่อยๆเล่นไปนะแบบว่าเราก็พยายามไล่ปาดทีละตัวสองตัวแล้วก็ได้สักสี่ห้าหกคิวแล้วไปแคมป์บวกเต็มแล้วก็เอาคลิปไปทุกคนดูแต่ตอนนี้เจอคนลากหัวแตกไปดิอืมมาจากไหนไม่ซุปให้เสียงเลยกำลังคุยอยู่กับคนดูอยู่เลยเฮ้ยชาวแวบมาตรงนี้นะครับทุกคนเจอคนอ้าววิ่งไปอ้าวมีเพื่อนมันตามหลังยิงไปเจ็บหนักเจ็บหนักอย่างนี้เจ็บหนักทุกคนอ้าวมีวิ่งไปอีกโอเควิ่งยาวลากไปโอ้โหยิงอย่างนี้อืม ไม่ใช่ rank Grand และ rank Gold นะครับผม rank Gold นะครับตอนนี้อยู่ rank Gold แล้วแล้วก็เจอตัวสกายเลอร์จ่อไปยิงไปชี้โอ้โหโคตรดีดดาวหนึ่งวิ่งมาอย่างนี้โอ้โห กูโชว์โง่ให้ทุกคนดูอีกแล้วตอนเนี้ยโอ้ ไม่เป็นไรทุกคนถอยออกมาเล่นก่อนใจเย็น แล้วเราก็ซ้ำไปก่อนนะครับทุกคนชิวๆปั๊มยาแป๊บไปรุ่นเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอขอชุดเดียวหัวแตกบอกเลยมาพี่พร้อมแล้วเลือดพร้อมของพร้อมหมดมาจังหวะนี้มาวัดหัวออกมาวัดดิโอ้โหโอ้โหมันสแนปยิง ไอเวนไก่ต๊อกนี่มันน่ามันไส้มากเลยทุกคน ตายแล้วก็น้องเขาลำบากน้องเขาอีกนะครับไอ้น้องคนนี้แบกผมประจำนะครับทุกคนบอกเลยน้องตัวตึงของผมนะครับสายถึงเขาแบบเล่นไม่ค่อยพิ้วแต่เขายิงโคตรคมนี่ไงเจอคนพอดีแล้วปาดหัวโชว์ไงเพิ่งโชว์ไม่ขาดคำนะครับเขาแบบว่าเล่นไม่พิ้วนะครับแต่เขายิงคมจัดเลยนะครับทุกคนแบบว่า skill แบบเอาตัวรอดของเขาก็เก่งเหมือนกันนะครับ save แต้มให้ผมตลอดคือเล่นแบบเขานี่แบบบวกตลอดนะครับน้องคนนี้ถ้ามึงมาเห็นคลิปนี้นะน้องอืมกูชมมึงเยอะ อยู่กับกูไปนานๆนะน้องชายคือตอนนี้ผมกลัวคนมากทุกคนมีพวกอ่าบางตี้นะครับเป็นไรไม่รู้ชอบมาดัก airdrop นะเพราะว่าพวกโดดมาใหม่นี่มันเห็น airdrop ที่ไหนมันไม่ได้เลยนะครับทุกคนแต่ไอ้พวกนั้นมันชอบมาดักเว้ยแล้วผมอะโดนประจำเลย แต่ก็ถ้าเจอเกมตึงนะถ้าไม่เจอเกมตึงก็ไม่ค่อยโดนไหนมาดูศพเดิมเราซิโอ้โหทุกคนคนข้างล่างเต็มเลยแล้วสกาผมยังอยู่ที่เดิมนะครับเปลี่ยนปืนแป๊บแล้วก็เอาเอดับมาเล่นดีกว่านะครับทุกคนสกาผมเวลสองเดี๋ยวค่อยไปหากระสุนเอานะตอนนี้ผมก็ไล่เช็คหาคนไปก่อนนะครับ ไหนคนอยู่ไหนเมื่อกี้ได้ยินเสียงหนูนี่ไงโอ้โห ทุกคนนี่สกายเลอร์มาอ๋อเจอแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ โอ๊ยเล็งหัวหัวโอ้โหมัน ขยับตัวพอดีโดนตัวนะครับทุกคนยิงไปซ้ำไปโอ้โหโดนลาดโอ้ยมีตัวมาอีกโอ้โหยานหยาบแล้วทุกคนยิงไปโดนสวยสวยโดนไม่มีไอ้วอเมื่อกี้ผมมองพื้นไม่มีไอ้วอเฉยเลยสวยได้หนึ่งคิวโอเคได้มาทุกคนถอยออกไปปั๊มยาก่อนนะโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากทุกคน โอ้โหโคตรเยอะ กลับไปเก็บของ <laughs> คือหิวของอะตอนเนี้ยกลับไปเก็บของแป๊บมา นี่ไงได้กระสุนได้ของโอ้โหของฟูของฟูจัดฟูจัดเลยของโคตรฟูบอกสกาเวลสามแล้วตั้งคู่ด้วยเอาดีโอ้ครบเลยครบอย่างนี้ครบ ไหนมาพี่พร้อมงัดหัวน้องโผล่มาพี่พร้อมวัดหัวบอกเลยมาโผล่ออกมาครับแน่จริงก็ออกมานี่ไงสกิดมาแล้วสโคบสโคบโอ้โห มันเล่นมุมบักไอเด็กเปรตโอ้โหอย่างนี้ผมเล่นยากทุกคน เล่นอย่างนี้ผมเล่นยากนะโคตรเสียเปรียบเลยมันเล่นมุมบักอย่างเงี้ย โอ้โหนี่นี่ดูมานี่โอ้โหโดนลัดอุตส่าห์ยิงลากเข้าหัวแล้วโดนลัดเฉยเลยโอ้โหมา ลัดดีนักมาเดี๋ยวเจอพี่น้องมาอยู่ไหนโผล่มา โผล่มาเมื่อกี้ลัดใครลัดคนดังทำไมเมื่อกี้ลัดคนดังแต่ตอนนี้เจอคนข้างหลัง เอาข้างๆแปลมันก่อนนะครับข้างซ้ายมือข้างหน้าผมตอนนี้ยังไงมากล้าวัดหัวเบาลากไปโอ้โห ตีเป็นด้วยทุกคน โอ้ใจเย็นนะครับใจเย็น ผมมีระเบิดน้ำแข็งอยู่ขว้างไป ตู้มไม่โดนครับกระโดดยิงไปกำแพงก็สูงจัดเลย นี่ไง เอ ดับเบิลยู กระโดดยิงไปดิ ยิงไปโอ้โหทุกคนมันว่าวตลอดเลยเว้ย เฮ้ยไปนั่งชักว่าวดีกว่าไหมเนี่ยกูเนี่ยเฮ้ยหมายถึงไปนั่งชักว่าวที่กลางทุ่งนาเออทุกคนคิดอะไรอยู่เปล่าเออกูเนี่ยคิดคนเดียวเนี่ยพูดเองพากเองมานี่ไงกระโดดหัวแตกไปดีห้าวดีนักไอ้ตี้ตึงหงอลบไปดีเออโอ้ยถอยออกมาก่อนตอนนี้ผมไม่มีปืนชาร์จนะครับทุกคนแล้วผมก็นั่งขอซ่อมก่อนอ้าวมีคนมาจากไหนเนี่ยลากไปหัวหัวไม่หัวเลยยานหยาบแล้วที่เป็นด้วยนะครับ sniper no scope ไป down นะข้างหลังก็มาอีกทุกคนเต็มเลยอย่ามาลุมกูไอวอก็ไม่มีจุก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 ซ้ายจุกขวาเว้นระยะในการลากหัวสกานะครับทุกคนดูไว้ทุกคนดู step ไว้มาจังหวะนี้ลากหัวแตกหมดตี้ เห็นไหมโอ้โหคราวนี้ไม่ว่าวแล้วนะครับหัวทุกเม็ดเลยฟาร์มของชิวๆพอฟาร์มของเสร็จแล้วก็ได้เวลาเข้าวงของอ้าวข้างหน้ามาจากไหนโอ้โหโคโน่อีกแล้วผมโคตรเกลียดโคโน่เลยลากหัวไม่ติดอีกโอ้โห ไอวอปิดก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้ยังไงเปิดจอโคโน่ไปยิงไปโอ้โหไอเผือก ไอเผือกนี่มาจากไหนเนี่ย ว่าเจอไม่รู้ทุกคนไอเอี้ยไก่ เอี้ยไก่ยิงผมน้องชุบด่วนชุบตัวตึงมาด่วนเลยอย่างนี้ไม่ได้แล้วชุบตัวตึงมาเออสวยเกิดมาอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเจอปูไอเอี้ยไก่เชแวบลงมาตรงนี้ airdrop นอกวงพี่โคตรหิวเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าผมจนจัดจัดผมต้องการของมากกอซ่าถือว่าได้นะครับแต่ไม่มีกระสุนเนี่ยแต่ประเด็นยาก็ไม่มีผมจะตายแล้วอู้หิวของจัดนะครับหิวของมากกว่าผมนี่ก็คงไม่มีใครอีกแล้วนะโคตรหิวเลย ปั๊มยาก่อนนะครับทุกคน ใครมันไปยิงอะไรนอกวงวะน่ะคงน่าจะเป็นบั๊กนะครับทุกคนนายไอตัวที่มันยิงผมหายไปไหนวะทุกคนไอเอี้ยไก่เมื่อกี้ไอตีเอี้ยไก่นี่ไงมันไปชุบเพื่อนมันนอกวงข้างหน้าผมเนี่ยแหละทุกคนยิงไปยิงไปโอ้โหเจ็บหนักมากผมมีสกายเลอร์ยิงไปนี่ไงเอี้ยไก่เอี้ยไก่แตกไปดิไอเอี้ยไก่เออล่วงไป อะไรเนี่ยเฮ้ยขี้หลอยจริงๆ แม่งสองตัวลุมผมเฉยๆอะเมื่อกี้ที่ผมตายอะทุกคนไม่งั้นสู้ผมไม่ได้สองตัวแน่จริง ผมมันระดับตัวตึงตัวก๊อตอยู่แล้วโอ้โหของโคตรฟูโคตรแน่นโคตรเจ๋งโคตรก๊อตโคตรเวอร์โคตรอภิมหาตึงโอ้โหตายไอวอลเล่นแล้วกันพอดีไอวอลเยอะครับน้องๆแล้วที่มันชุบกันมานี่มันหายไปไหนวะทุกคน มันชุบกันมานะเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนมันออกไปชุบนอกวงเลยนะ มันหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยพี่จะเอาคิวมาหน่อยออกมายิงหน่อยวัยรุ่นมันไม่โผล่เลยไปไหนกันเอ่ยไปไหน ขอคิวหน่อยจะได้สิบเอ็ดคิวเฟี้ยวๆนี่ไงเจอคนยิงไปก่อสร้างลากหัวแตกเออตัวสุดท้ายทุกคนตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเราเราจะได้แชมป์แล้วเราจะขึ้นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับเกมนี้ทุกคนดูกันมาดูมาถึงตอนนี้นี่รู้ยังเนี่ยนี่ทุกคนมันอยู่หลังรถนะครับแต่มันมีอะไรแปลกๆขาโผล่ขาโผล่น้องขาโผล่เจ็บไปดีโอ้โหเจ็บจัดเลยทุกคนอย่างนี้เอาเลยน้องมึงอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปยิงมันฝั่งนู้นจะเอ๋ยังอยู่หรือเปล่าคนสวยหรือผู้หญิงหรือผู้ชายวะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูวะ <laughs> อ้าวมันหาย โอ้มันไม่ไอ้น้องคนนั้นไอ้น้องเรามันไม่เฝ้าว่าปล่อยให้มันออกมาปล่อยให้มันวิ่งไปนู่นแล้วทุกคน โอ้ยช่างมันทุกคนไม่เป็นไรไป ไปอยู่ที่เดิมไปอยู่ไดโวกันเฮ้อพอเถอะยังไงยังไงยังยังไงก็ตอนนี้เราก็แชมป์นะครับทุกคน ชิวๆนะ แอคไปหน่อยแล้วกันแบบว่าเออยังไงก็แชมป์อยู่แล้ว ฟางไปนี่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin เอ็ม แปด นะครับแล้วก็มี skin ปืนอื่นอีกนะครับซองยาวนะครับหล่อเฟี้ยวนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตัดภาพไปตอนมันตายเลยแล้วกันโอ้โหเสียเวลาว่ะมาทุกคนเอ็นดอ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  ปองนี่ซิตโมบอกได้เลยสิ่งที่โอ้พร้อมงัดมาตุ้มนี่ไงอยากกูตาย <laughs> นะกูตาย <laughs> บอกจัดภาพมันตอนไปตอนมันตายกูตายเองสุดยอดแต่ก็ยังไงเราก็แชมป์นะเพราะว่ายังไงมันก็ต้องโดดลงมาโดดลงมาได้แล้วเดี๋ยวตายนะนี่ไงโดดมาจริงๆแล้วก็ป้องเม็ดเดียวพอแล้วก็แชมป์ชิวๆมาดูวินาทีขึ้น แรงแดงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับไอจริงแรง Grand นั่นแหละเอาแดงไปก่อนนะกันเพื่อความหล่อเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงขึ้นห้าดาวฟูบเฮ้ยไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่ขึ้นเอ้า